สุดท้ายครับสุดท้ายแน่นอนเป็นคนที่ ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับเรื่องนี้เต็มเต็มที่ไม่ว่าไม่ว่าใครก็ต้องไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับเรื่องนี้ แล้วก็แสดงความคิดเห็น แล้วก็ voice เสียงออกมา มากมายจริงสำหรับทนายแจมว่าเราไม่เห็นด้วย
อืม
หลังจากนี้ถ้าพูดกับสสนะวันนี้ยังเป็นสสของพรรคก้าวไกลอยู่นะครับคุณปูอัดได้มีอะไรอยากจะสื่อสารไหมฮะ
อืม จริงๆปูอาจเป็นคนที่มีความสามารถนะคะปูอาจเป็นคนที่เท่าที่แจมรู้จักเนี่ยเป็นคนเก่ง
ครับ
เนาะแจมเองก็เคยปรึกษาเขาด้วยซ้ำในเรื่องของการทำพื้นที่ปรึกษาในเรื่องของการทำงานในพื้นที่ของเขาแจมยอมรับว่าเขาในในมุมหนึ่งเขาเป็นคนที่มีความสามารถ
ครับ
มากๆนะคะ แต่ตอนนี้คือแจมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าเขา ได้รับคำปรึกษาอะไรยังไงเนาะแต่แค่รู้สึกว่า สิ่งหนึ่งที่เขาควรจะทำอยากให้เขาทบทวนตัวเองว่าการที่ แจมเองเขาเองด้วยทุกคนน่ะสสกทมหรือทุกคนเข้าไกลเรามายืนอยู่ตรงนี้ได้
ครับ
เราเข้าไปอยู่ในสภาได้เป็นปากเป็นเสียงกับพี่น้องประชาชนได้จริงๆแล้ว เรามายืนอยู่ได้เพราะอะไร มันเกิดมาจากที่ประชาชนให้ความไว้วางใจกับพรรค
ครับ
แต่ว่าพรรคเนี่ยใหญ่กว่าคนเหมือนที่แจมบอกก็คือแล้วเราพรรคแล้วคนหนึ่งให้ความไว้วางใจกับเราถัดมาเพราะเขาไว้วางใจในความเป็นพรรคในคุณค่าที่คนมองว่าพรรคเนี้ยจะให้ ความหวังกับเขาพรรคนี้จะให้ ความเชื่อกับเขาได้ ซึ่งถ้าเขา เห็นแก่พรรคจริงๆเห็นแก่เพื่อนสส แต่ละคนที่ทำงานกันอย่างหนักมากๆซึ่งเขาเองก็ทำงานหนักเหมือนกันอันนี้ต้องยอมรับนะคะทุกๆคนก็ทำงานหนักกันมากๆเห็นแก่เพื่อนที่ทำงานในประเด็นนี้
ครับ
ที่จะต้องทำงานในนี้แล้วต้องโดนตราหน้าไปตลอดเนี่ย ยังไม่อยากให้เขาพิจารณาตัวเอง แล้วลาออก แต่เชื่อว่า สังคมอ่ะถ้าคุณสำนึกผิดยอมรับอย่างจริงใจแล้วเนี่ย
ครับ
สังคมพร้อมที่จะให้อภัยรวมถึงเพื่อนๆแต่คิดว่าทุกคนพร้อมจะให้อภัย หรือแม้กระทั่งผู้ที่ถูกกระทำเองแต่ไปคุยกันด้วยเขาก็พร้อมที่จะให้อภัยถ้าเขาได้รับสิ่งนั้นเช่นกันค่ะ
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.